คนวันนี้นะคะ เรามาขายลองกองนะคะ ที่ลงปิ๊บปิ๊บมาให้ดูแป๊บหนึ่ง <laughs> เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ให้ดูไม่ได้นะคะ นี่นะคะ แต่คนนี้ดูได้นะคะ อุ๊ยขาเป็นไรอะ ขาเป็นไรอะ คนนี้แซลมอน คนนี้แซลมอน แซลมอนหวัดดี แซลมอนหวัดดี แซลมอน
เนี่ยอาจารย์แท็กด้วย
แซลมอนหวัดดี แซลมอนหวัดดี
แท็กด้วย
จริงเปล่าโอ้ยน่ารัก แซลมอนน่ารัก แซลมอนเป็นเด็กดี แซลมอนกระพือปีกหน่อย พือปีกหน่อยดิ แซลมอนพือปีกให้แม่หน่อย แซลมอน อย่ากัดเฮียนะ เดี๋ยวโทรศัพท์พัง แซลมอน นี่นะคะทุกคน แล้วเขาก็มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้น่ารักมาก
โอ้แสดงสองตัวนี้ไม่ค่อยเชื่อง
ตัวนี้น่ารักมากว่าอยากออกกล้องอยากออกกล้อง <laughs> อยากออกกล้องครับอยากออก ชื่อดึงชื่อดึง
แสดงว่าสองตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องเลย
ไหน
เนี่ย
น่าจะน่าจะดื้อหรือเปล่า
มันจะดื้ออยู่
ใช่ไหม ดื้อก็เลยอยู่ในกรงใช่ไหม ใช่ไหม อุ๊ย คนนี้อยากออกกล้อง คนนี้ชอบให้ถ่ายรูป เห็นไหม คนนี้ชอบให้ถ่ายรูป ชอบให้ถ่ายรูป ชอบให้ถ่ายรูป